อยู่ออสเตรเลียค่ะ ช่วงนี้หน้ามะม่วงมาแล้วค่ะ หามะม่วงเปรี้ยวมะม่วงสุกในเมลเบิร์นค่อนข้างง่ายนะคะตอนนี้ ไปได้มะม่วงน้ำดอกไม้มาค่ะ เปรี้ยวมากกิโลละ7ดอลลาร์นะคะ ประมาณ 160 กว่าบาทไทยนะคะ นี่คือว่าราคาถูกนะคะราคานี้ก็ใส่พริกกระเทียมลงไปตำนะคะ ใส่ผงชูรสสัก2ช้อนตอนแรกจะใส่หมดแล้วนะคะ มันเหลือนิดนึงนะคะ แต่เกรงใจคุณแม่ก็เลยไม่ใส่ดีกว่านะคะ ใส่น้ำตาลไปอีก 2 ช้อนชาน้อยๆนะคะ คือตำมะม่วงชอบกินแบบหวานๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตำพร้อมกันลงไปก่อนนะคะ รสชาติจะได้กระจายนะคะ ความเป็นผงชูรสใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ อันนี้เป็นปูเค็มนะคะนำเข้าจากเวียดนามค่ะ มีขายตามร้านไทยร้านเอเชียทั่วไปในเมลเบิร์นนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะน้ำปลาร้าค่ะ ขอใส่สัก 2 ช้อนทัพพี ไม่พูนเท่าไหร่นะคะ อยากจะพูนกว่านี้แต่ว่า เสียดายกลัวมันหมดนะคะ ขนาดตำมะม่วงก็ขอรสชาติเปรี้ยวๆเลยใส่เลมอนไปสักหน่อยนะคะ ตบท้ายด้วยถั่วลิสงอีกสักนิดนะคะ ใครอยู่ออสเตรเลียซื้อได้นะคะ มีขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอย่าง Coles หรือ Woolworths นะคะ นี่ก็ทำน้ำปรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็เทลงไปผสมกับมะม่วงซอยมะม่วงสับที่สับไว้นะคะ ที่จริงจะเอามาตำ